ตามหา ของใหญ่ต่อ มันต้องมีใหญ่ๆมากกว่าเดิมดิ มันแค่ไซส์โลเองนะ ไซส์สี่ห้าโลหกเจ็ดโลก็มีตรงเนี้ย อุ้ยโดน ลอกลั่น ลอกลั่น ค่อยๆเล่นครับ จะหลุดเหรอ เอาขึ้นรีบไปขึ้นดีกว่า ขอรีบไปขึ้นดีกว่านะครับ โอ้ยเล่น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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮียเอ้ย โหย อุตส่าห์ไม่รีบแล้วนะครับ เป็นตะเบ็ดทางเลย มือสั่นเลยอะ โอ้โห ติดติดแบบไหนก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ย ตัวเบ็ดอย่างดีนะ บี เค ครับตัวนี้ครับ โอ้โหง้างมาหน่อยนึง โอ้โห มีถึงสี่อ่ะตัวเมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้ตัวอีกแล้ว วันนี้ทำอะไรมาเนี่ย โอ้โห เซ็งเลย มันเป็นไรนะโอ้โหได้เยอะครับได้สนุกดู เฮ้ย โอ้โหปวดร้าว พูดไม่ออกครับแต่ว่า เหยื่อก็ยังทำงานดีนะครับเรียกปลาได้ดีนะครับแต่ว่า ติดแบบไหนก็ไม่รู้ครับดูดิ เกาะแบบไหนก็ไม่รู้ว่าตัวเบ็ดง้างไปหน่อยยังไงนะ อันต้องใช้ครีมดัดนะครับ ก็เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยครับ บี เค ครับผม โอ้โห เมื่อกี้ถ้ารีบก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมก็ จะลากแปะชายอยู่แล้ว มันดันวิ่งออกออกอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ดวงครับดวง โอเคครับผม ก็ถือว่าได้สนุกครับ ได้เยอะ กับทีเล็กครับผม นี่ คันก็เป็นคันแอร์เกียร์ครับ ไทเทเนียม เวทสิบยี่สิบไม่ได้ก็ช่างมันครับ ก็ เอาให้มันไปออกลูกออกหลานครับ แต่ก็ เราเดี๋ยวเรามาตกใหม่ <laughs> ปลอบใจตัวเองหน่อย โอ้โห เจอแบบนี้ก็ร้องนี่ครับ สองตัวใหญ่หลุด ตัวเล็กๆได้ เฮี้ยจริงๆเลย ไปไหนละ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคครับผม มันไปแล้วเฮี้ย อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม อยู่ที่ดวงครับผม จังหวะด้วย จะลากแปะชายมันดันไม่ยอมแปะชายอีก ดันจะวิ่งเข้าไปอีก ก็เลยไม่ได้ตัวนะครับ โอเคครับผมก็ฝากเหยื่อนะครับเนี่ยครับ งานเราๆครับผม กัด มันกัดแปลกๆด้วยแหละ มันกัดแล้วหัวมันปักทิ่มลงไปกับดินนะครับ น่าจะง้างไอ้ตอนนั้นแหละ ตอนที่แบบ ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้วัดอะ คงแบบเกาะเฉยๆแล้วก็ทิ่มลงไปเลยอะ แล้วผมก็ย้ำอีกเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัว ไม่เป็นไรนะผม สนุกมากครับผม กับทีเล็กนี่ครับ ตกปลาก็บางทีก็ตกให้สนุกนะครับ บางที เราอย่าไปหวังว่าเราจะได้ปลาเยอะปลาน้อยครับ บางทีผมก็ไม่ได้หวังหรอกครับ บางทีออกมาก็แก้เครียด แก้เครียดแบบว่ายังไงอะ เออ อยากมารับแรงปะทะอะไรเงี้ย ก็เพลินไปอย่างครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม เยอะมาเยอะละ ก็ หลุดบ้างได้บ้างครับ ตามภาษาครับผม โอเคครับผม ฝากไว้ด้วย ฝากสนับสนุนฝากกดไลค์กดแชร์ คนละเม้นครับ คลิปนี้ เม้นอะไรก็ได้ <laughs> สุดยอด น่ากัดมาก เงียบจังเลย กาตีเล่นปลาช่อนครับ ไม่มีสักชงสักช่อนเลย หลังฝนตกปลาไปไหนหมดเนี่ย ขาด สายอยู่นั่น อยู่ปะปลาอยู่ปะไม่รู้ ปลาไม่รู้อยู่ปะสายอยู่นะ ฮะเฮ้ย สายอยู่นี่ เอาสายมานี่ อยู่ปะเนี่ย พันพันก่อน สัตว์เอ้ยขาด หมาไม่อยู่ โอ้ ปลาไม่อยู่นะครับ โอ้ โอ้โหเซ็งเลย อย่างวะ หืม โอ้โห เฮ้ย หมดคำจะว่าครับ อะไรนะก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โห เปลี่ยนรอกตัวเก่ามาใช้นะครับก็ โดนเต็มเต็มนะครับวัด สายขาดเฉยเลย อืม พอดีฝนมันตกไงก็เอารอกตัวเก่ามาใช้ กัดเน้นๆเลยครับวัดเน้นๆเลย ก็วัดทีเดียวว่าจะย้ำอีกทีนึง ไม่ทันย้ำครับขาดก่อน ขาดตรงลอกนั่นไงขาดตรงลอกนะ ขาดทางในลอกเลยนะ ระเบิดเลยสาย โหดจัด ทีเล็กครับผมอืม โอ้โห วันนี้มันเป็นวันอะไรกันอยู่เนี่ย แย่มากเลยนะครับ โอ้โหวัดเน้นๆเลย ไม่ได้ตัวนะ สายขาด ดีนะไม่ขาดคาไปคาปากปลาไป งั้นละ เศร้าอีกนะ <laughs> ได้เหยื่อคืนมา แต่ว่า สายเหลือนิดเดียวนะครับ ขาดไปสองรอบแล้ว โอเคครับผมค่อยว่ากันครับ บายบายเซ็งเลย ต่อช็อคอีกฝนตก ไม่รู้จะตีต่อป่ะนะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์อีกทีก่อน เดี๋ยวลองต่อดูกัน โอเค ทีเล็กครับผม ระเบิดหมายระเบิดสาย <laughs> มา ต่อช็อคเรียบร้อย สายเหลือน้อยเดียว อืม อืม ตีถึงไหนวะนะ ยังตีไกลอยู่ ฮ่าเอ้ย กาดไม่แตก วิช้าไปไม่รู้มันอยู่ไม่อยู่อ่ะก็เลยไม่กล้าวิทย์ ที่ยังกัดอีกเหรอเฮ้ย ตัวเดิมเลยเนี่ย กัดแตกอีก มึงเดี๋ยวมึงโดนไอ้ตัวเนี้ยมึงโดนแน่ รับรองเลยมึงโดนแน่นอน เอาหาย ตัวไม่โตน่าจะโลกว่า ชะโดนับ ไปตามใหญ่มาดิอยากขาดอีกรอบหนึ่ง อีชมพูมันกินเจใช่ไหมเนี่ย โอ้โหรอยฟัน สองสามอัน เฮ้ย อีชมพูเดี๋ยวจะเก็บเข้ากุแล้วนะ กัดตั้งหลายทีไม่ได้ตัว โอ้ย โดนปลาอะไรวะ โดแว้นเหรอ อือหือ ดีชมพู อืมหลุดดิ หลุดดิอ่ะหลุดดิ อย่าให้หลุดเนี่ยหลุดดิ ไอเวนเล็กๆนี่อยู่ ใหญ่ๆนี่หลุดเอาหลุดดิ เอาหลุดเอา หอกเอ้ย ใส่สี่ใส่ห้าหลุดหมด โอ้โห เก็บนะไม่ใช่ไม่เก็บ แขนนะครับ โอ้โห ผมก็จะ ไม่รู้ว่าจะเอ่ยยังไงดีนะครับ ไซส์สี่ไซส์ห้าหลุด ไซส์สามเอ้ยไม่พูดผิดไซส์สามไซส์สองไซส์สามเนี่ยใหญ่ครับหลุดหมดเลย หลุดขาด เล็กๆอยู่ แขนเป่าหัวมันทิ้งลงกระถาก่อน ให้มันไปเรียกตัวใหญ่ๆมา ก็เก็บไปนะครับดูมันมันเยอะ นี่ครับไซส์ประมาณสักครึ่งโลนะครับ ฝนยังลงเม็ดอยู่นะครับก็เลยใช้เป็น GoPro นะครับเสียดาย ตัวใหญ่ก็วัดสายขาดนะครับถ้าวัดสายไม่ขาดก็อาจจะอยู่นะครับผมผมกำลังจะย้ำสับทีแรกที่ เป๊ะเลย สับทีเดียวครับปกติถ้ามันกัดนะครับ ถ้าเป็นใหญ่ๆนะผมจะสับประมาณสักสามทีนะครับ เจอสับทีแรกขาดกลางอากาศ ดีนะมันไม่ติดนะครับ มันไม่ติดเหยื่อมันไม่ติดปากปลาถ้าติดปากปลาก็คงไปทั้งสายครับกู้เหยื่อไม่ได้อีก คนละแขนครับ ก็ฝากเหยื่อนะครับทีเล็กครับผมงานพลาสติกเล้าๆนะครับ งานเล้าๆนะครับ มีเสียงลูกปืนนะครับ เรียกปลาได้ดีครับลองดู ลากกระชากกระชากครับตามสูตร กัดกระจาย โอเคครับผม สุดยอด